กราบสวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง KITSADA Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับผมก็ จะมาทำวิดีโอ ของหาเงินออนไลน์เว็บไซต์ โกไล ดอท คอม นะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่จะมา ทำวิธีการถอนเงินให้ดูนะครับว่าต้องทำยังไง เรามา เริ่มกันเลย ก็เข้ามาแล้ว ก็ ผมเห็น ช่วงหนึ่งผมก็ใจแป้วๆเหมือนกัน นึกว่าเว็บมันจะบินแล้ว พอผมไปติดต่อไอ้ service มันก็บอกว่า เว็บไซต์มันกำลังอัปเดต กรุณา รอสักครู่ <laughs> หลังจากมันอัปเดตเสร็จแล้วนะครับ มันก็มีอะไรเปลี่ยนไป มีมีมากเลยครับตอนนี้ จากภารกิจนะครับสำหรับ วี ไอ พี ศูนย์นะครับ จาก หนึ่งวันนะครับ มันจะได้แค่สามบทความ ตอนนี้เป็นหกบทความนะครับ หกภารกิจแล้วต่อวันนะครับ ก็จะอัพเป็น เอ่อ ครับ วี ไอ พี ศูนย์ ก็จะเป็นเก้าบาทแล้วนะครับ เก้าบาทต่อบทต่อบทความ ครับ เอ่อผมว่าจะทำอะไรนะ ถอนตังค์ใช่ไหม โอเคครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ว่าเขา ต้องถอนกันยังไงนะครับ ก็มาที่หน้าโปรไฟล์ผมนะครับ ผมก็ทำไปได้แค่หนึ่งอ่าอันเนี้ยผมถอนก่อนหน้านี้ผมถอนไปแล้วนะครับ ก็เพิ่งทำได้ก็ประมาณนี้ ร้อยสี่สิบ ร้อยหกสิบ อันนี้ก็จะถอนสักร้อยแปดสิบ ผมได้ยินมาว่าไอ ผมเห็นในกลุ่มไลน์กันนะครับ เขาบอกว่ามันคิดเป็นหัก สองเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้ ไม่รู้ว่าหักจริงเปล่า เดี๋ยวมาถอนกันเลยนะครับ มาที่ถอน ถอน โอเค จากนั้นก็ให้เราใส่จำนวนเงินนะครับ มันบอกต้องใส่จำนวนเงินลงท้ายด้วยศูนย์นะ แต่ผมจะลองใส่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าหมดเลยครับ ลองดูว่ามันได้ไหม ผมก็จะใส่รหัสผ่าน โอเคนะครับ ใส่ไปแล้ว อ๋อ นี่ไง จำนวนเงินที่สามารถถอนได้ ได้เริ่มค่าธรรมเนียมถอนสูงสุด มันก็จะหัก สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ โอเค ก็ยืนยันการถอน เฮ้ย มันถอนได้แล้วอะแต่ก่อนมัน มันจะบอกเราเลยว่า อะไรวะ ไอ ต้องใส่จำนวนท้ายด้วยศูนย์ แต่นี้มันถอนได้เลยอะ แสดงว่ามันก็จะหัก ค่าธรรมเนียม สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวผมจะไม่บันทึก โอเค หลังจากนั้นเราถอนเสร็จ เอ๊ะ เงินเราก็เหลือศูนย์ หกสิบหกสตางค์ อันที่จริงไอ้ตรงเมื่อกี้มันไม่ใช่หยวนนะครับ มันเป็นบาท เอ่อ ไหน บันทึกถอนเนี่ยครับกำลังกลั่นกรอง โอเค หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาท กำลังกลั่นกรอง ก็จะประมาณนี้ครับ ถอนก็ไม่ได้ยาก ภารกิจวันนี้หรอครับ ผมก็ทำไปหมดแล้ว กดรับไม่ได้แล้ว ทำไปหมดแล้ว โอเคนะครับ สำหรับวิธีการถอนของเว็บไซต์ golike ดอท คอม ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวถ้ามัน มันสำเร็จเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตอีกทีนะครับ ว่าถอนได้หรือไม่ได้ แต่มันก็ถอนได้แหละ รอ รอฉันรอเธออยู่ นี่ครับ การกรอง ยังไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ เดี๋ยวมาดู รายงานความเคลื่อนไหวทางบัญชีนะครับ อันนี้จะเป็นของทีมทั้งนั้นนะครับ ดูนะครับ นี่คือยอดคงเหลือของทีมนะครับ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด บาท อันนี้คือความเคลื่อนไหวทางบัญชีของทีมทั้งหมดครับ โอ้โห หกพันสามร้อยสิบเจ็ด บาท แม่งขึ้นไปสูงมากเลยอ่ะ อันนี้คือจำนวนผู้ฝากก็คือเขาเรียกว่าอะไรวะ อัพ ซื้อเราซื้ออัปเกรดเป็น วี ไอ พี หนึ่งนะครับ ก็มีคนมาแล้วครับ สองคน อันนี้คือจำนวนทีม สี่สิบเก้า โอ้จำนวนผู้ถอน สิบสอง ครั้งเลยเหรอ โอ้โห มันไม่ธรรมดานะเว้ย เพิ่งได้แค่ไม่ สี่ห้าวัน โอ้ดูดิ ใคร โอ้โห ก็จะประมาณนี้นะครับ คือจำนวน ก็เยอะนะ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เงินก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูกันว่ามันหักไปเท่าไหร่ เอ่อ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับ ในไลน์นี่ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท อืม มันหักไป สองเปอร์เซ็นต์ ก็จะมาเหลือ เท่าไหร่วะ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด บาทหรอ ประมาณนี้ไหม เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนนะครับ เอ่อ ไหนวะ ปึ๊บ นี่ครับ นี่เราดูกันเลย ว่ามันถอนได้จริงๆนะครับ นี่ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด บาท จุดสามสิบสตางค์ เวลาเนี่ยก็ เที่ยงสี่สิบหก ผมถอนไปก็โอ้ ก็เร็วอยู่นะ ไม่ถึงสิบนาทีอะเข้าแล้ว อันนี้เป็นยอดของเมื่อวานนะครับ เข้ามาแล้วครับ ครับสำเร็จแล้วนี่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับวิธีการถอนเงินก็ง่ายๆนะครับ ถ้าใครสนใจก็ ลิงก์สมัครด้านล่างนี้นะครับ ผมจะทำผมจะแนบลิงก์ไว้ให้อยู่นะครับ ถ้าใครสนใจก็ กดลิงก์เข้ามามีกลุ่มไลน์ให้ด้วยครับ สอบถามข้อมูลได้ครับ ผมบอกก่อนนะครับ เว็บนี้เป็นเว็บนอกนะครับถ้าใครที่จะสนใจอ่ะ ทำแบบเป็น วี ไอ พี เหมือนผมนะครับ ต้องเอาง่ายๆผมต้องพูดยังไง คือลงทุนมันต้องมีความเสี่ยงอยู่แล้ว คุณต้องรับความเสี่ยงให้ได้ ผมก็ไม่แน่ใจว่า คือไม่แน่ใจว่าเว็บมันจะ ปิดตอนไหน ว่าเว็บมันจะบินตอนไหน <laughs> อันนี้ก็เสี่ยงๆกันเอาครับ แต่เขาก็น่าจะ ไม่ปิดเร็วมั้ง อย่างน้อยก็ ปีสักสองปีเปล่า <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเป็นยังไง เดี๋ยวผมได้อัปเดตข้อมูลยังไง เดี๋ยวค่อยมา บอกอีกทีนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ กดถูกใจ กดแชร์ให้ด้วย สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย